สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ที่รักผู้ที่ชื่นชอบพระเครื่องวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังนะครับ วันนี้เฮงดีพระบ้านพระราคาถูกพระราคาหลักร้อยมาจะเจอกับพี่ๆอีกแล้วใน อี พี ที่หนึ่งร้อยห้าสิบสอง สวัสดีพี่ๆยามเช้าวันเสาร์ที่หกมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับพี่วันนี้เหมือนเช่นเคยครับพี่ในยามเช้าๆวันเสาร์แบบนี้ครับพี่มีพระบ้านๆมาแบ่งปันพี่ๆเหมือนเดิมแล้วบอกได้เลยว่าราคาหลักร้อยเหมือนเดิมมากๆเลยครับพี่ราคาถูกๆตรงพี่เนาะราคาหลักร้อยมาให้พี่ๆรับชมกันนะพี่เนาะขอแค่พี่ดูให้ชอบดูให้ใช่แล้วพี่ทักทายน้องได้เลยนะครับพี่ใจร้อนพี่โทรได้เลยศูนย์ เก้า หก สอง ห้า เก้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม จะแอดไลน์กับ ไอ ดี ไลน์ เฮงดีเจ็ดแปดเก้าและสำหรับพี่ๆลูกค้าใหม่ไม่ต้องกังวลใจนะครับพี่ทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทางให้พี่สบายใจได้เลยว่าพระที่สั่งกับทางร้านไปนะครับพี่จะถึงมือพี่ๆอย่างแน่นอนนะครับพี่สามารถรอรับได้เลยไม่ต้องกลัวนะพี่เนาะไม่ต้องกลัวเลยครับพี่อ้าวมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับแล้วก็ขอจริงๆครับพี่ขอจริงๆขอคนละหนึ่งไลค์ขอคนละหนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับพี่แล้วก็กราบขอบคุณพี่ๆที่เข้ามาอุดหนุนน้องเข้ามาให้กำลังใจแล้วก็ยังมีพี่ๆใจดีที่แบบเอ่อให้ข้อมูลในบางพระบางอย่างที่น้องไม่ทราบนะพี่เนาะกราบขอบพระคุณพี่ๆที่เอ่อเข้ามารับชมด้วยนะครับเอ้าวันนี้ครับพี่มีพระพอสมควรเลยนะครับพี่จะไปไวให้นิดนึงนะพี่เนาะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาของพี่มากจนเกินไปนะครับถ้าผมถ้าน้องไปไวเกินไปนะพี่ขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับพี่ยินดีเลยพี่ขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยไม่ต้องเกรงใจนะพี่เนาะเอ้ามาเริ่มต้นรายการแรกกันเลยดีกว่าเนาะพี่เริ่มต้นรายการแรกนี่เลยครับพี่ เหรียญหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วเนื้อเงินแบบนี้สวยๆนี่พี่ นี่พระครูกรุณาวิหารีวัดกิ่งแก้วหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วเนื้อเงินสวยๆแบบนี้พี่ๆลองดูนะครับเนี่ยพี่ดูกำลังน่ารักน่าใช้เนื้อเงินสวยๆแบบนี้พี่เนี่ยสวยงามดีนะพี่เนาะถือว่าสวยงามดีแล้วพี่กำลังดูน่ารักเลยนะพี่เนาะอาจจะไม่ได้คมกริบนะพี่นะแต่ก็กำลังดูว่าน่ารักเลยทีเดียวครับพี่เนี่ยหลวงปู่เผือกนะพี่เนาะมีอ่าตัวนี้ผอพึ่งอยู่ตรงนี้นะพี่เนาะแม่ชัดเจน นี่ครับพี่ดูวัดกิ่งแก้วนะพี่เนาะอย่างนี้ครับพี่ลองดูนะครับตัวยันคมๆแบบนี้ อย่างเงี้ยครับพี่เอาห้าร้อยบาท เหรียญหลวงปู่เผือกเอ้ยเหรียญหลวงปู่เผือกเอาห้าร้อยบาทครับพี่เอ้ารายการต่อมาเป็นนี่เลยครับพี่งบน้ำอ้อยขนาดเล็กๆแบบนี้พี่กำลังน่ารักน่าใช้กระทัดรัดเลยพี่เอาไปพกพาได้สะดวกนะพี่เนาะอย่างนี้นะครับพี่ลองดูนะครับเนี่ยพี่ดูเนี่ยสองหน้าเลยนะพี่นะสองหน้าเลยครับพี่สองหน้าเลยเป็นงบน้ำอ้อยเนื้อตะกั่วนะพี่เนาะสองหน้าเล็กๆน่ารักน่าใช้พกพาสะดวกครับพี่ลองดูนะครับอย่างนี้ครับพี่ลองดูเนี่ยเลยพี่ๆลองดูครับนี่โอ้โหดูเป็นไงพี่เนื้อตะกั่วแบบเนี้ยโดนใจพี่ๆไหมครับอย่างนี้เนาะพี่เนาะอย่างนี้โดนใจพี่ๆไหมครับลองดูแล้วกันนะพี่นะเนี่ยเล็กๆน่ารักน่าใช้ดีครับพี่แล้วบอกได้เลยว่าราคาเนี่ยเป็นกันเองแบ่งแบ่งปันสุดๆครับพี่เอาสามร้อยบาท งบน้ำอ้อยเอาแค่สามร้อยครับพี่รายการต่อมาอันเนี้ยเป็นพระที่น้องไม่ทราบที่นะพี่เนาะเป็นพระพุทธเนื้อตะกั่วแบบเนี้ยสวยงามดีพี่คล้ายๆออกเนี่ยคล้ายๆหกเหลี่ยมนะพี่เนาะคล้ายๆหกเหลี่ยมแบบนี้พี่ๆลองดูนะครับพระเหรียญเอ่อ พระพุทธเนื้อตะกั่วเนี่ยพี่ครับพี่โอ้โหดูกรอบเขาเก่านะพี่เนาะเนื้อตะกั่วแบบนี้พี่เป็นพระพุทธเนาะเป็นพระพุทธอย่างงี้ครับพี่อ่าเป็นแบบคล้ายๆแบบออกหกเหลี่ยมอย่างนี้นะพี่เนาะด้านหลังเนี่ยพี่เป็นลายผ้าแล้วก็อาจจะมีน่าจะมีรอยจานหรือเปล่าเหมือนอ่ามีรอยจานเนาะพี่เนาะแต่ว่ากรอบเขาค่อนข้างขุ่นนะพี่เนาะก็เลยทำให้มองไม่ชัดแต่ว่าเนี่ยพี่มีรอยจานนะเห็นไหมครับเนี่ยมีรอยจานนะพี่เนาะอย่างนี้ครับพี่ลองดูนะครับเนี่ยพี่ดูเนี่ยพระพุทธเลี่ยมเรียบร้อยแล้วครับพี่หกเหลี่ยมแบบนี้เนื้อตะกั่วเนี่ยพี่เอาสามร้อยบาท เอาสามร้อยเท่านั้นครับพี่รายการต่อมานี่เลยครับพี่เป็น อ่ารูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อกวยนะพี่เนาะรูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อกวยอย่างเงี้ยสวยงามดีครับพี่อย่างนี้เลยโอ้โหเป็นไงพี่กรอบเก่ากึกเลยกรอบเก่ากึกเลยน้องได้มาบ้านๆแบบนี้เลยเก่าๆแบบนี้ครับพี่รูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อกวยจุตินทโลนะพี่เนาะโอ้โหดูโอ้โหดู ลายพ้อยเลยพี่ลายพ้อยเลยโอ้โหมองไม่เห็นเลยขออภัยจริงๆพี่ ได้มาเก่าๆบ้านๆแบบเนี้ยขออภัยจริงๆครับพี่มองไม่เห็นเลยนะพี่เนาะแต่เขาเขียนไว้เรียบร้อยแล้วพี่หลวงพ่อกวยอย่างนี้ครับพี่ลองดูนะครับไม่รู้เห็นชัดเจนหรือเปล่าไม่รู้พี่พี่เห็นชัดเจนหรือเปล่าแต่น้องเนี่ยลงกล้องแล้วพยายามลงกล้องให้เต็มที่แล้วครับพี่ พยายามลงกล้องให้เต็มที่แล้วพี่ด้านหลังมีตัวมีรอยยันอย่างนี้พี่เนาะรอยยันแบบนี้ครับพี่ลองดูนะถ้าพี่ชอบจัดไปพี่เอาสี่ร้อยบาท เก่าๆกึกๆแหมอาจจะดูไม่ชัดเจนแต่ราคาเนี่ยแค่สี่ร้อยครับพี่เอาไม่แพงเอามาแบ่งปันพี่ๆไม่แพงบอกแล้วว่าไม่แพงแน่นอนครับพี่ <coughs> ต่อมาเป็นเหรียญรูปไข่หลวงพ่อหลวงปู่ทวดนะพี่น้องรุ่นสี่ หลวงปู่ทวดรุ่นสี่ด้านหลังเป็นนี่ครับพี่อาจารย์ทิมโหดูพี่แค่ไม่ต้องลงกล้องนะคมชัดจัดๆเลยคมคมชัดๆเลยครับพี่หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะพี่เนาะอย่างเงี้ยพี่รุ่นสี่พี่ๆลองดูครับรายละเอียดคมชัดแบบไม่ต้องห่วงเลยพี่รายละเอียดคมชัดริ้วจีวรคมคมตัวหนังสือคมชัดดีจริงๆครับพี่ดูช้างอย่างนี้โอ้โหเป็นไงพี่นี่ อ่ะตัวยันคมชัดดีครับพี่ตัวยันคมชัดดีนะพี่เนาะอย่างเงี้ยสวยงามดีครับพี่จมูกโด่งๆรายละเอียดคมชัดดีครับพี่ลองดูนะครับเนี่ยโอ้โหดูนี่เลยโอ้โหดูครับพี่อย่างนี้เลยโอ้โห หน้าตาคมชัดครับพี่พระครูวิสัยโสพลอาจารย์ทิมตัวยันคมคมตัวหนังสือคมชัดเนื้อทองแดงสวยๆรายละเอียดคมๆอย่างนี้เอาแค่สี่ร้อยบาท เหรียญรุ่นสี่เอาแค่สี่ร้อยครับพี่เอ้าลองดูนะพี่เนาะลองดูนะครับพี่ไม่แพงเอามาแบ่งปันพี่ๆไม่แพงครับพี่เอาลองดูครับลองดู ปึ๊บเอ้ารายการต่อมานี่แหละพี่หลวงปู่สุข หลวงปู่สุขพิมพ์บัวบานนะพี่เนาะชินตะกัวแบบนี้สวยๆน่ารักน่าใช้ดีครับพี่ชินตะกัวเก่าๆดีครับพี่หลวงปู่สุขพิมพ์บัวบานอย่างเงี้ยครับพี่ดูน้องลงกล้องให้ดูเป็นไงพี่ดูเนี่ยเนื้อหาเก่าๆแบบนี้พี่ๆชอบกันไหมเอ่ยเก่าๆแบบนี้พี่ๆชอบกันไหมครับลองดูนะพี่เนาะอย่างเงี้ยเอาไม่แพงนะพี่อย่างนี้เอามาแบ่งปันพี่ๆไม่แพงครับพี่ลองดูโอ้โหดูอย่างเงี้ยเป็นคาบอย่างนี้เลยครับพี่ลองดูนะครับพี่อย่างนี้เลยโอ้โหดูสวยงามดีพี่สวยงามดีอย่างนี้นะครับพี่หลวงปู่สุขเนี่ยพี่เอา สี่ร้อยบาท อือหือ หลวงปู่ศุขก็เอาแค่สี่ร้อยครับพี่ นี่ต่อมาเลย พระปิดตา พระปิดตาไม่ทราบที่แต่เขาพิมพ์วงกลมแล้วเป็นคล้ายๆดอกบัวอย่างนี้นะพี่เนาะ แบบรอบด้วยดอกบัวรอบอย่างเงี้ยพี่ บัวรอบอย่างเงี้ย เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักเนาะพี่เนาะ เก่าๆดี ผงคุกลักแล้วก็มีทองนะพี่นะ มีแปะแผ่นทองหรือว่าชุบทาบอลทองอะไรทำนองนี้นะพี่เนาะ ลองดูนะครับ เก่าๆไม่ทราบที่ อย่างนี้บอกได้เลยว่าพี่เตรียมตัวเลย เอาไปกินไส้กินตับกินไตน้องไปเลยพี่ ราคาไม่แพง เอามาแบ่งปันไม่แพงครับพี่ อย่างเงี้ยครับพี่ ลองดูนะพี่เนาะ อย่างเนี้ยเอาแค่สามร้อยบาท อย่างนี้เอาแค่สามร้อยครับพี่ โอ้โห พระปิดตาเอาแค่สามร้อยครับพี่ ลองดูนะครับ รายการต่อมานี่เลยครับพี่ หลวงปู่มั่น เหรียญหลวงปู่มั่น ถ้าจำไม่ผิดเขาเรียกว่าเหรียญอะไรนะ ค้องใหญ่ เออ เหรียญค้องใหญ่หลวงปู่มั่น โอ้โห สวยงาม แล้วพี่ลองดูเหรียญนี้คมชัดดีไหมพี่ คมชัดแบบ Full เอช ดี คมคมชัดๆ แล้วผิวสวยๆแบบนี้ครับพี่ สวยงามจริงๆพี่ เหรียญนี้ผมบอกได้ว่าสวยจริงๆ หลวงปู่มั่นนะพี่น้อง เหรียญค้องใหญ่หลวงปู่มั่นสวยๆอย่างนี้พี่ลองดู รายละเอียดคมชัด พระอาจารย์มั่นภูริทัตโตเป็นไงพี่คมชัดดีไหมครับ สองห้าหนึ่งสอง ตัวหนังสือไม่มีล้ม คมๆชัดๆครับพี่ สวยจริงๆ เหรียญนี้บอกได้เลยว่าสวยจริงๆนะพี่เนาะ ถือว่าสวยในระดับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะพี่เนาะ อย่างเนี้ยครับพี่ รายละเอียดคมชัด แล้วพี่ลองดูเนี่ย โอ้โห ของใหญ่ รายละเอียดตัวยันคมชัดไม่มีล้ม นี่พี่ลองดู โอ้โห รายละเอียดดู เนี่ยพี่รายละเอียดเหรียญเขาเต็มเลยนะพี่ แต่ว่าคมชัดจริงๆพี่ มีเส้นสาย เส้นขนแมววิ่งเลยนะพี่เนาะ อย่างเงี้ยสวยงามดีพี่ สวยงามดีนะครับ อย่างนี้ อื้อหือ เป็นไงครับพี่ อย่างเงี้ยครับพี่ เหรียญหลวงปู่มั่นเนาะ เขาเรียกว่าเหรียญค้องใหญ่หลวงปู่มั่นนะพี่ เอา สี่ร้อยบาท ค้องใหญ่ปู่มั่นเอา สี่ร้อย รายการต่อมานี่เลยครับพี่ อีกหนึ่งรายการยอดนิยมที่พี่ๆบอกว่ามีอีกไหม มีอีกไหม อย่างนี้นะพี่เนาะ วันนี้มีมาแบ่งอีกหนึ่งเหรียญครับพี่ หลวงปู่มหาเจิม นี่เลยครับพี่ โอ้โห พี่ๆบอกว่าอยากได้จริงๆ ชอบจริงๆ หลวงปู่มหาเจิมรุ่นหนึ่ง กำแพงแสนนครปฐมเนาะพี่เนาะ วัดสะมงคลแบบเนี้ยสวยงามดีครับพี่ ผิวออกเดิมๆบ้านๆดี ผิวเดิมๆบ้านๆดีนะพี่เนาะ ลองดูเนี่ยพี่ดู โอ้โห หน้าตาคมชัด จมูกคมๆ ปากคมชัด ริ้วจีวรคมกริบเลยพี่ ตัวหนังสือไม่ต้องห่วงเลยครับพี่ คมๆ หลวงปู่มหาเจิม ปัญญาพโลนะพี่เนาะ อย่างนี้ครับพี่ อายุ เก้าสิบ ปี พี่ๆลองดูนะครับ อย่างเงี้ย โดนใจพี่ๆไหมครับ เนื้อทองแดงสวยๆนะพี่เนาะ เนื้อทองแดงสวยๆครับพี่ อย่างนี้เลย รุ่นหนึ่งเป็นไงพี่ ตัวหนังสือคมชัด อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม สวยงามดีครับพี่ สวยงามดีอย่างนี้เลยครับพี่ ลองดูนะครับเนี่ยพี่ วัดสะมงคลอย่างนี้เนาะพี่เนาะ ลองดูครับพี่นี่ โอ้โห สวยงาม สวยงามอย่างนี้พี่ ก็ถือว่ายังดูสวยงามดีพี่ ไม่ได้แดงแป๊ดแต่ก็ยังดูดีนะพี่เนาะ อย่างนี้เอา สี่ร้อย บาท หลวงปู่มหาเจิมเอา สี่ร้อย บาทครับพี่ รายการต่อมานี่เลยครับพี่ รายการต่อมานี่เลย โอ้โห พญาพิชัยดาบหักเนาะพี่เนาะ นี่เลย อุตรดิตถ์สองห้าหนึ่งสาม ใช่ สองห้าหนึ่งสาม เป็นเหรียญที่แบบแม่เล็ก เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ ข้างหน้าเนี่ยออกแบบไม่ต้องเยอะแต่ว่าคลาสสิกครับพี่โหแค่เห็นรูปพระยาพิชัยดาบหักนี่ก็เข้มขลังมากๆเลยครับพี่นี่อย่างนี้เลยนะพี่เนาะเนี่ยกำลังสวยน่ารักเลยครับพี่แล้วเขียนตัวเล็กตัวหนังสือไม่ต้องเยอะพระยาพิชัยดาบหักจังหวัดอุตรดิตถ์แค่นี้พอสวยงามแค่นี้เอาอยู่แล้วพี่โอ้โหเป็นไงพี่อย่างเงี้ยเหรียญมีความคลาสสิกมากครับพี่อย่างนี้เลยครับพี่ดูตัวยันคมๆโอ้โหตัวยันคมชัดมากครับพี่หนึ่งกุมภาสองห้าหนึ่งสามตัวยันคมชัดตัวยันคมๆขนาดตัวยันเนี่ยเขาฟอนต์เล็กมากๆเลยนะพี่แต่ว่าคมชัดมากๆนะพี่เนาะเหรียญพระยาพิชัยดาบหักอย่างเงี้ยครับพี่เอาสี่ร้อยบาท พระยาพิชัยดาบหักเอาแค่สี่ร้อยบาทครับพี่รายการต่อมาหลวงปู่ทิมเป็นล็อกเก็ตหลวงปู่ทิมนะพี่นะด้านหลังเป็นยันหลวงปู่อย่างนี้สวยๆดีครับพี่แล้วเขาเรียกเลี่ยมเลนมาอย่างเงี้ยสวยงามหนาๆเลยพี่แค่ค่าเลี่ยมตีไปเลยสองร้อยพอตีไปเลยสองร้อยเบาแบบเอาแบบเบาๆเนาะตีแบบแบบเบาๆเอาแค่สองร้อยพอครับพี่อย่างเงี้ยเลี่ยมแบบนี้ครับพี่เลี่ยมมาแบบนี้เลยหลวงปู่ทิมเนาะพี่เนาะสวยๆแบบนี้พี่ๆลองดูนะครับเนี่ยโอ้โหเป็นไงพี่อย่างเงี้ย เนี่ย ล็อกเก็ตหลวงปู่ทิมสวยงามดีครับพี่สวยงามดีโอ้โหดูอ่าดูสวยงามดีเนาะพี่เนาะอย่างนี้ครับพี่แล้วด้านหลังก็เป็นแบบแผ่นยันอย่างนี้ครับพี่ของหลวงปู่เนาะเป็นยันห้าของหลวงปู่เลยเนาะพี่เนาะถ้าชอบจัดไปพี่ล็อกเก็ตหลวงปู่ทิมเอาห้าร้อยบาท ล็อกเก็ตปู่ทิมเอาห้าร้อยครับพี่รายการต่อมานี่เลยเหรียญพระปิดตาหลวงพ่อแก้วเกสาโลต่อโค้ชชัดเจนพี่ไม่ต้องห่วงเลยครับหลวงพ่อแก้วเกสาโลวัดละหารไร่นะจังหวัดระยองพี่ๆปีหนึ่งเก้าเนาะพี่เนาะพระปิดตาสวยๆรายละเอียดคมชัดทั้งหน้าทั้งหลังเลยครับพี่เหรียญนี้พี่ๆลองดูได้เลยรายละเอียดคมๆครับพี่นี่ดูนิ้วมือติดอยู่นะพี่นะนิ้วมือถือว่าติดดีอยู่นะพี่เนาะรายละเอียดคมชัดดีครับพี่นี่หลวงพ่อแก้วเกสาโลแล้วพี่ดูที่โค้ดเป็นไงพี่โค้ดคมชัดดีไหมครับพี่ตัวหนังสือตัวยันคมๆไม่มีล้มนี่เลยครับพี่ตัวหนังสือตัวยันคมๆนี่นิ้วมือติดคมชัดดีนะพี่เนาะเนี่ยพี่ดูดูตัวหนังสือคมชัดจริงๆครับพี่คมๆเป็นเส้นแท่งอย่างนี้เลยพี่นี่ตัวยันด้านหลังก็ยังดูคมชัดดีครับพี่ตัวยันด้านหลังยังดูคมชัดเลยพี่ๆลองดูนะครับเนี่ยพี่ดูนี่โอ้โหเป็นไงครับอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ยพี่คมชัดดีพี่คมชัดดีอย่างนี้เนาะพี่เนาะเหรียญหลวงพ่อแก้วครับพี่พระปิดตาหลวงพ่อแก้วอย่างเงี้ยพี่เอาสี่ร้อยบาท เหรียญพระปิดตาหลวงพ่อแก้วเกสาโลวัดละหารไร่เอาแค่สี่ร้อยครับพี่รายการต่อมาโอ้โหนี่เลยครับพี่ เนี่ยผมไม่ค่อยเจอนะนานๆจะเจอทีบอกตามตรงว่านานๆจะเจอที หลวงพ่อสุดวัดกาหลงปีสองหนึ่งยันใหญ่ นี่เลยครับพี่นานๆเจอทีจริงๆพี่นานๆเจอทีจริงๆส่วนใหญ่ก็จะเจอเสือเพ่นนะพี่เนาะส่วนใหญ่ก็จะเจอเสือเพ่นสองห้าหนึ่งเจ็ดอันนี้จะเป็นสองห้าหนึ่งสองมีต่อโค้ดสอเสือเสือเพ่นอย่างนี้ปีสองหนึ่งแล้วเขาเป็นยันใหญ่โอ้โหพี่ลองดูคลาสสิกโดนใจมากๆอย่างนี้พี่ลองดูนะครับพี่ๆที่ชอบสายหลวงพ่อสุดเนาะพี่เนาะอย่างเงี้ยผมบอกได้เลยว่านานๆจะเจอทีพี่นานๆจะเจอทีครับนี่เลยหน้าตาหลวงพ่อคมชัดนิ้วจีวรคมๆรายละเอียดเสือคมชัดดีไหมพี่อย่างเงี้ยคมชัดพอใจพี่ๆไหมครับลองดูนะพี่คมดีจริงๆพี่สองห้าสองหนึ่งนะพี่เนาะต่อโค้ดสอเสือหนึ่งตัวพี่ลองดูครับเนี่ยพระ พระครู สมุดธรรมสุนทรนะพี่เนาะหลวงพ่อสุดวัดกาหลงเป็นไงพี่คมชัดดีไหมตัวยันคมคมตัวหนังสือคมชัดซุ้มเสมาคมคมนะพี่เนาะรายละเอียดลายกระหนกเนี่ยลายโอ้โหดูรายละเอียดยังดูคมชัดแบบไม่ต้องกังวลเลยพี่โอ้โหคมชัดมากๆเลยอันนี้คมจริงๆแล้วพี่ดูยันด้านหลังเป็นไงพี่คมชัดดีไหมครับยันใหญ่นะยันใหญ่แบบเนี้ยผมไม่ค่อยเคยเจอนานๆจะเจอทีนะพี่เนาะด้านหลังดุ้งมาเลยต่อโค้ดจนดุ้งมาถึงข้างหลังนี่เลยครับพี่ลองดูครับพี่ตัวยันคมชัดจริงๆพี่ตัวยันคมๆชัดๆแบบเนี้ยยันใหญ่ผมบอกได้เลยว่านานๆจะเจอทีแล้วเป็นยันที่คมชัดมากๆครับพี่หลวงปู่สุดวัดกาหลงแบบเนี้ยพี่เอาห้าร้อยบาท หลวงพ่อสุดวัดกาหลงแบบเนี้ยครับพี่เอาห้าร้อยเท่านั้นเอาลองดูนะพี่เนาะลองดูครับพี่ไม่แพงเอามาแบ่งปันพี่ๆไม่แพงพี่ลองดูดีก่อนเอาตัวยันคมชัดยันใหญ่เป็นไงพี่ดูโอ้โหคลาสสิกมากๆพี่ลองดูนะครับพี่รายการต่อมาเป็นนี่เลยครับพี่สมเด็จปกโพหลวงพ่อกวยชุตินทโลขนาดโอ้โหขนาดใหญ่นะพี่นะไม่ได้เล็กเลยนะพี่ขนาดใหญ่นะพี่เนี่ยสามนิ้วต้องมีนะพี่นะสามนิ้วผมนะสามนิ้วผมเนี่ยมีแน่นอนนะพี่เนาะลองดูนะครับพี่พี่พี่ลองดูนะครับ พี่ลองดูครับอย่างนี้ครับพี่สมเด็จหลวงพ่อกวยนะครับพี่ลองดูนะครับพี่พศสองห้าสามเก้านะครับพี่เนี่ยเนื้อผง เอ่อเนื้อผงน้ำมันนะพี่เนาะอย่างเงี้ยโซนน้ำมันสวยๆแบบนี้เลยครับพี่เนี่ยสมเด็จปกโพสวยๆพี่ๆลองดูนะครับเนี่ยลองดูเลยพี่ลองดูครับเนี่ยโอ้โหสวยงามดีพี่สวยงามดีอย่างนี้เลยครับพี่ประมาณนี้เลยเนาะพี่เนาะอ่าประมาณนี้เลยพี่ๆลองดูนะครับเนี่ย สมเด็จปกโพสวยๆหลวงพ่อกวยชุตินทโลครับพี่สองห้าสามเก้าพี่ๆลองดูพศ สามเก้าชัดเจนนะพี่เนาะหลวงพ่อกวยชุตินทโลเนื้อโซนน้ำมันแก่ๆแบบนี้เลยสวยงามดีจริงๆครับพี่พี่ๆท่านใดชอบจัดไปนะพี่นะอันนี้เลยพี่สมเด็จปกโพหลวงพ่อกวยเอาสามร้อยบาทโอ้โหดูราคาดูราคาพี่ๆไม่น่าเชื่อนะไม่น่าเชื่อจริงๆพี่แต่ว่ามีจริงๆเลยครับพี่ไม่ได้หลอกลวงนี่ไม่ได้หลอกลวงพี่ๆลองดูนะครับอย่างนี้ต่อมา เป็น พระปิดตาหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้เนื้อตะกั่วเลี่ยมเรียบร้อย อย่างนี้เลยครับพี่นี่ เนื้อตะกั่วหลวงปู่นาคพระปิดตาเข้มขลังดีครับพี่ลองดูนะครับพี่เนี่ยลองดูครับนี่นี่เลยโอ้โหดูพี่ดู นี่เลยต้องขอบคุณพี่ๆนะต้องขอบคุณพี่ที่แนะนำมาเนาะพี่เนาะคราวที่แล้วได้เป็นเนื้อทองผสมมาพี่เขาบอกว่าหลวงปู่นาคให้ลองไปลองดูข้อมูลดูโอ้เข้าไปเช็คจริงด้วยต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆด้วยเนาะที่ให้ข้อมูลน้องด้วยนะครับโอ้แบ่งปันข้อมูลน้องด้วยขอบคุณมากๆเลยครับพี่เนี่ยพี่เนื้อตะกั่วหลวงปู่นาคเนาะพี่เนาะอย่างนี้ครับพี่เนี่ยดูตัวยันอย่างนี้ครับพี่โอ้โหดูประมาณนี้เลยครับพี่ลองดูนะครับเนื้อตะกั่วแบบนี้สวยงามดีพี่พระปิดตาหลวงปู่นาคเนาะพี่เนาะเก่าๆดีพี่เก่าๆดีเนื้อตะกั่วแบบนี้ครับพี่เอาสี่ร้อยบาท พระปิดตาหลวงปู่นาคเอาสี่ร้อยบาทครับพี่รายการต่อมานี่เลยพี่ หล่อจอบใหญ่หลวงพ่อไปวัดกำแพงนะพี่เนาะเก่าๆผมบอกเลยว่าเก่าๆเนื้อหาเก่าดีเนื้อหาเก่าดีครับพี่ลองดูนะครับพี่ที่ระลึกปีสองสี่เจ็ดแปดโอ้โหดูพี่ดูปีลึกสุดๆพี่ๆลองดูครับเนื้อหาแบบนี้ครับพี่เนื้อหาแบบนี้ไม่รู้โดนใจพี่ๆหรือเปล่านะครับพี่ลองดูนะครับเนี่ยพี่ลองดูเลยเนี่ยพี่เก่าดีพี่เนื้อหาเก่าๆแบบนี้ครับพี่หลวงพ่อไปวัดกำแพงเป็นจอบใหญ่นะพี่เนาะนี่ดูโอ้โหดูเนี่ยพี่ขึ้นตามุ้งเลย ขึ้นตามุ้งเลยครับพี่อย่างนี้ลองดูนะครับพี่ลองดูนะครับพี่อย่างนี้เลยนะเนี่ยพี่ลองดูครับเนี่ยโอ้โหดูเนี่ยพี่ดูความคลาสสิกของเหรียญหล่อนะพี่เนาะเป็นแบบนี้พี่อาจจะมีแบบหล่อไม่เต็มบ้างหล่อมีรอยย่นบ้างอะไรอย่างนี้นะพี่เนาะคลาสสิกดีครับพี่คลาสสิกดีเนี่ยนี่นี่เป็นหลุมเลยนะพี่ตรงนี้จะเป็นแบบรอยย่นโลหะนะพี่เนาะอย่างนี้ครับพี่เอ้าลองดูนะพี่เนาะจอบใหญ่หลวงพ่อไปอย่างเงี้ยครับพี่เอาสี่ร้อยบาท จอบใหญ่พ่อไปเอาสี่ร้อยครับพี่รายการต่อมาเป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อกวยชุตินทโลนะพี่เนาะเป็นรูปเป็นล็อกเก็ตขาวดำสวยๆดีพี่สวยงามดีครับพี่หลวงพ่อกวยชุตินทโลข้างหน้าเขียนไว้เรียบร้อยข้างหลังจะเป็นเอ่ออย่างนี้นะพี่เนาะเป็นล็อกเก็ตเปลือยๆแบบนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปนะพี่เนาะอย่างเงี้ยน้องขอไม่ลงกล้องละกันเอาสามร้อยบาท อย่างนี้เอาแค่สามร้อยครับพี่รายการต่อมาหลวงพ่อปานขี่ไก่ หลวงพ่อปานขี่ไก่พี่ๆลองดูเนื้อหาแบบนี้พี่แล้วมีอุดผงด้วยนะนี่อุดผงชัดเจนพี่ๆไม่ต้องห่วงนะครับพี่อุดผงชัดเจนจริงๆพี่ๆลองดูครับเนี่ยประมาณนี้พ่อพี่ครับลองดูนะหลวงพ่อปานขี่ไก่แต่น้องลงกล้องให้ดูก่อนพี่ลองดูเลยครับเนี่ยเฮ้ยเป็นไงพี่เนื้อหาแบบนี้โดนใจพี่ๆไหมครับชอบกันไหมเอ่ยอย่างนี้นะพี่เนาะหลวงพ่อปานขี่ไก่หางพวงสวยงามดีครับพี่สวยๆแบบนี้ครับพี่สวยงามดีพี่ๆลองดูนะครับเนี่ยโอ้โหเป็นไงพี่ชัดเจนโดนใจพี่ๆไหมครับโอ้โหดูพี่ดูเนี่ยอุดผงเห็นไหมพี่อ่าเห็นผงไหมครับอย่างนี้เลยนะพี่เนาะเอาสามร้อยบาท หลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่หางพวงเอาสามร้อยเท่านั้นครับพี่รายการต่อมานี่เลยครับพี่เหรียญหล่อหลวงพ่อแก้วเหรียญหล่อหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยเก่าๆผมจำปีไม่ได้แต่สองสี่กว่าแน่ๆนะพี่เนาะเก่าๆสวยงามดีครับพี่พี่ๆลองดูครับนี่เลย นี่ครับพี่ลองดูนะครับเนี่ยพี่ลองดูเนี่ยเนื้อหาแบบนี้เก่าดีพี่เนื้อหาเก่าๆแบบนี้เนื้อหาเก่าๆแบบนี้ครับพี่ลองดูนะพี่เนาะโอ้โหดูครับพี่ลองดูนะอย่างเงี้ยเป็นไงพี่คลาสสิกดีไหมครับคลาสสิกดีไหมครับพี่เนื้อหาแบบนี้เก่าดีพี่เก่าดีโอ้โหดูเก่าๆดีเลยนะพี่เนาะหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยนะพี่เนาะสองสี่ผมจำไม่ได้ว่าเก้าห้าหรือเปล่าถ้าผิดพลาดต้องขออภัยครับพี่อย่างนี้นะพี่เนาะด้านหลังอาจจะใช้งานไปเยอะไปนิดนึงพี่ๆลองดูนะครับอย่างเงี้ยพี่เหรียญหล่อหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยอย่างนี้ครับพี่เอาสี่ร้อยบาท เอาสี่ร้อยบาทครับพี่เอ้ารายการสุดท้ายของคลิป อี พี หนึ่งร้อยห้าสิบสองแล้วหลวงพ่อทาพเนียงแตกรุ่นสองหลวงพ่อทาพเนียงแตกรุ่นสองเลี่ยมเรียบร้อยพี่พร้อมใช้ได้เลยนะพี่เนาะเลี่ยมมาเรียบร้อยให้พี่พร้อมใช้ได้เลยแล้วผมบอกเลยว่าเหรียญนี้คลาสสิกจริงๆพี่เหรียญนี้คลาสสิกจริงๆมีรอยย่นโลหะอย่างนี้นี่มีรอยย่นโลหะแบบนี้นะพี่เนาะ อ๋อเนื้อหาแบบนี้เก่าดีพี่เนื้อหาแบบนี้เก่าดีถึงขนาดว่าเอ่อกรอบเขาอาจจะลายนะพี่นะแต่ว่ายังส่องแล้วแบบอื้อหือคลาสสิกดีจริงๆพี่ดูนี่นี่นี่พี่ลองดูเนี่ยครับพี่มีรอยย่นโลหะมีรอยแบบเขาเรียกว่าอะไรผสมไม่เข้ากันนะพี่เนาะตามสไตล์ของพระหล่อโบราณเลยพี่เนี่ยลองดูนะพี่นะอย่างนี้ครับพี่ลองดูครับเนี่ยโอ้โหดูรอยย่นรอยไหลของโลหะนะพี่เนาะนี่ลองดูนะครับพี่เนี่ยโอ้ดูเป็นชั้นแบบ layer เลยนะพี่เนาะอย่างนี้ประมาณนี้นะพี่นะเนื้อหาแบบนี้ครับพี่หลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกรุ่นสองน้องเอาสี่ร้อยบาท หลวงพ่อทาพะเนียงแตกรุ่นสองนะพี่เหรียญหล่อเก่าๆเลี่ยมเรียบร้อยเลยครับพี่เอาสี่ร้อยบาท เอาสัญญาณกริ่งรัวๆแล้วครับพี่แสดงว่าวันนี้คลิป อี พี หนึ่งร้อยห้าสิบสองน้องนำเสนอพี่ๆครบถ้วนแล้วนะครับพี่เดี๋ยวให้ดูภาพรวมอีกหนึ่งครั้งนะพี่เนาะก่อนจะจากกันไปให้พี่ดูภาพรวมอีกหนึ่งครั้งเลยพี่ดูให้ชอบดูให้ใช่แล้วพี่รีบทักทายน้องนะครับพี่อ้าวถ้าไม่ทันต้องขออภัยจริงๆครับพี่มีแค่นี้เลยนะพี่เนาะเอาอย่างเงี้ยลองดูนะพี่นะถ้าชอบรายการไหนบอกน้องได้เลยอยากดูรูปเพิ่มเติม บอกน้องได้พี่ไม่ต้องเกรงใจยินดีให้บริการครับพี่ยินดีให้บริการนะครับพี่เอ้าวันเนี้ยน้องต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะครับหากมีข้อผิดพลาดประการใดไปน้องต้องกราบขออภัยพี่ๆด้วยนะครับวันนี้น้องต้องขอตัวลาพี่ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ